ทำเอาแฟนคลับของหนุ่ม
Are Justin Bieber and Selena Gomez back on?
จัสติน บีเบอร์กับสาว เซเลน่าโกเมซแอบลุ้นตัว โก่งว่าคู่นี้จะกลับมา
Apparently, this is so true.
in love อีกรอบ
The reports come from TMZ,
ค่ะเมื่อมี คลิปงานพบปะสังสรรค์ที่บาทหลวงริชวิลเคอร์สันจูเนียร์นำมาโพสต์
who were told by
แล้วก็ได้เห็นว่ามีจัสตินกับเซเลน่าเฮฮาอยู่ในก๊วนนี้ด้วย
The pair are reportedly back to referring to one another as boyfriend and girlfriend.
ถึงอย่างนั้นเว็บไซต์ TMZ รายงาน ว่าคู่นี้ดูไม่มีวี่แววลมพัดหวนเพราะจัสตินยัง พาสาวเฮลี่
So if it's true, bad news for Busy Ricky, for Hollywood's fave celebrity couple.
บอลวินซึ่งลือ กันว่าเป็นหวานใจคนใหม่มาด้วยค่ะ ส่วนพระเอกรุ่นคุณปู่แฮร์ริสัน ฟอร์ดวัย 72 ปี ก็ไม่เข็ดขยาดกับการขึ้นบิน แม้จะเพิ่งเจอเหตุระทึกให้ต้องลงจอดเครื่องบินฉุกเฉิน จนได้รับบาดเจ็บไปเมื่อเดือนมีนาคมที่ผ่านมา เพราะทันทีที่อาการดีขึ้น คุณปู่แฮร์ริสันก็พร้อมเหินเวหาอีกครั้งค่ะ โดยมีภาพเขาขับเครื่องบินเฮลิคอปเตอร์ที่สนามบินซานตาโมนิกา ซึ่งแหล่งข่าววงในเผยว่าแฮร์ริสันขับเฮลิคอปเตอร์ส่วนตัวไปหาสตีเวนสปิลเบิร์กถึงบ้านก่อนบินกลับมา ซึ่งคนใกล้ชิดบอกเลยว่าพระเอกอินเดียนาโจนส์ happy เวอร์เลยละค่ะ ปิดท้ายด้วยข่าววิวาห์ฟ้าแลบของพระเอกหนุ่มวอนบินกับนางเอกสาวลีนายัง ที่จัดพิธีหวานแบบลับๆที่เมืองคังวอนโด โดยสื่อ Gossip Dispatch รายงานว่างานแต่งของทั้งคู่เชิญเพียงญาติสนิทรวม 50 คนมาร่วมเป็นสักขีพยาน โดยไม่มีเพื่อนพ้องในวงการมาร่วมงานด้วยค่ะ ก่อนที่ต้นสังกัดของทั้งคู่จะยืนยันข่าวดีนี้ พร้อมปฏิเสธข่าวเรื่องท้องก่อนแต่งค่ะ